ร้านอาหารอย่างที่เราทราบนะคะ เปิดได้แล้ว แต่ว่าต้องเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ ก็คือว่าจะต้องมีการจัดโต๊ะนะคะ อย่างน้อย สอง เมตรนะคะ หรือว่า อาจจะต้องปิดแอร์ เปิดกระจกนะคะ ทุกๆ สอง ชั่วโมงเนี่ยต้องมีการทำความสะอาดนะคะ ลูกค้าต้องใส่หน้ากากอนามัย มีการตรวจวัดไข้ มีเจลบริการนะคะ สำหรับการล้างมือนะคะ ทั้งก่อนเข้าร้านทุกคนเลยร้านตัดผมเช่นเดียวกันค่ะ ต้องจัดร้านใหม่ ต้องมีการเว้นระยะห่างทางสังคมนะ คนที่ทำผมเนี่ยต้องใส่เฟสชิลด์ด้วยนะคะ แล้วก็การที่จะมารอกันเนี่ยทำไม่ได้ ก็จะเป็นลักษณะของการโทรมานัดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆทยอยเข้ามารับบริการ อย่างที่บอกค่ะ ห้างสรรพสินค้าตอนนี้พร้อมมากนะคะ ที่จะกลับมาให้บริการ ถ้าหากว่ารัฐบาลประกาศให้กลับมาเมื่อไหร่เนี่ย กลับมาทันทีนะคะ อย่างเซ็นทรัลเนี่ยค่ะ เขาก็ มีการเตรียมเรื่องของความปลอดภัยนะคะ เป็น ห้า แกนหลัก เจ็ดสิบห้า มาตรการค่ะ ก็จะเน้นเลยแหละ เรื่องของความสะอาดนะคะ การเว้นระยะห่างทางสังคม ถือว่าเป็นมิติใหม่แห่งการช้อปปิ้งเลยนะคะ คุณผู้ชม ไม่ใช่ว่าพอห้างเปิดแล้วเราจะกลูกันไปเข้าห้างนะคะ แล้วก็ไปซื้อของไม่ได้ซื้อกันมานาน แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเว้นระยะห่างทั้งหมดนะคะ แล้วก็อาจจะมีการจำกัดจำนวนของคนที่จะเข้าไปรับบริการในห้างสรรพสินค้าด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ คนรอกันนานแล้วนะคะ ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับมากินชาบูหมูกระทะนะคะ อยากกินบุฟเฟ่ต์แล้ว ก็เรื่องนี้มีความชัดเจนค่ะ เพราะว่าคุณกลินสารสิน ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะคะ ก็เปิดเผยค่ะ บอกว่าในส่วนของสุกี้ชาบูนะคะสามารถที่จะนั่งกินได้ แต่ว่าต้องนั่งทานคนเดียวค่ะ หม้อใครหม้อมัน หรือว่าซื้อกลับไปทานที่บ้านจะดีกว่านะคะ ถ้าหากมาเป็นครอบครัวเนี่ย ต้องแยกกินค่ะ คนละหม้อนะคะ ก็ ดูอาจจะไม่ค่อยในเชิงปฏิบัติ น่าจะเป็นไปไม่ได้สักเท่าไหร่สำหรับร้านชาบูหมูกระทะที่จะนั่งกินกันคนละหม้อคนละเตานะคะ อันนี้ก็น่าจะทำได้ยากเหมือนกันค่ะ แล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมเช่นเดียวกันนะคะ ขณะที่การผ่อนปรนแผงลอย ตลาดนัดตลาดสดนะคะ ก็จะให้เปิดได้ทุกกิจการ แต่ว่าต้องมีการเว้นระยะห่างเช่นเดียวกันนะคะ ผู้ค้าต้องใส่หน้ากากอนามัย ส่วนร้านอาหารขนาดใหญ่และร้านอาหารภายในห้างสรรพสินค้ายังไม่อนุญาตให้เปิดค่ะ ถนนคนเดินนะคะ สามารถเปิดได้แล้วนะคะ